The birds fly south as the light leaves your eyes. Hold on to your dream. Oh, I know you wanna scream. Since the day you're born, you're just
มีอะไรกินบ้างวันนี้ ขนมปังแล้วก็อันนี้ 전자레인지
Jagged metronome of typewriter keys. A simple thought brings you to me. And I'm thankful every day.
วิวตรงนี้ก็จะแปลกตาหน่อยนิดนึงนะคะทุกคนเพราะว่านาย้ายที่พักแล้ว ตรงนี้มันอยู่แถวฮันลิมนะคะ
I'm so glad I found you
ตรง นู้นจะมองเห็นเกาะพี
the old-fashioned way.
ยาง ไกลๆ แล้วก็แถวนี้จะเป็นพวกชายหาดฮอบเจกึม นึงอะไรพวกนี้นะ
In a time when we want it all, everything's so fast.
คะ
Write a text, no
วันนี้นามี plan ว่าจะไปเดิน Saebyeol oreum นะคะ น่าจะต้องนั่งรถบัสจากที่นี่ไปน่าจะประมาณแบบชั่วโมงนิดๆ ยังไม่รู้เลยว่าจะถึงกี่โมง ตอนนี้ก็เที่ยงแล้ว
To slow down, oh, I pray. I'm so glad I found you.
ทุกคนตอนนี้เราออกมาขึ้นรถบัสแล้วนะคะ แต่ว่า ต้องรออีกนานมาก บ่าย 3อ่ะ ตอนนี้มันเพิ่งบ่าย 1กว่าๆเอง
Think from a pen.
ตอนนี้ก็เลยคิดอยู่ว่าจะเอายังไงดี
Feel the weight as the words sink in. My mind moves too fast for my hand. I need to tell you this while I still can.
ตอนนี้เรามาถึงที่ Saebyeol oreum แล้วนะคะ สรุปก็นั่งแท็กซี่มา เพราะว่าถ้ารอบัสก็คือคงจะไม่ได้มาแล้ว โอ้ยเครื่องอันนี้คือเจ๋งมากทุกคน มันเป็นเครื่องที่แบบว่าให้ฉีดเป็นเหมือนยาที่ป้องกันพวกแมลงพวกเนี้ย เพราะว่าเวลาเดินเขามันก็จะมีพวกยุงพวกแมลงพวกนี้ ถ้าเราฉีดอันนี้แล้วเขาบอกว่ามันจะแบบสามารถป้องกันได้ ลองดู
이렇게. 목이나 얼굴 같은 데는 하지 말고.
Dark that warm summer night.
뭔가 너무 뭉져 있어.
Prefer it
스프레이 되지 않아 서.
to the bright blue light. I feel the need to say, I'm so glad I found you the old-fashioned way.
Saebyeol oreum เนี่ย เขาบอกว่าสูงประมาณ 519.3 เมตรนะคะ ก็ระยะทางของคอร์สเนี้ยประมาณ 30 นาที จริงๆมันก็ไม่ไกลแต่ว่าเขาเรียกอะไร มันชันอะอีกนิดเดียวเท่านั้น แอบร้อนเหมือนกันนะเนี่ย แต่วิวข้างหลังคือแบบดีมากทุกคน
My mind moves too fast for my hand. I need to tell you this while I still can.
หนทางอีกยาวไกล จริงๆดูข้างล่างมันเหมือนแบบ ไม่ได้ไกลมากนะ แต่พอขึ้นมาจริงๆมันก็แอบชันอยู่ ได้ยินเสียงลมหายใจของทุกคนที่มาที่นี่ ตอนนี้เราขึ้นมาถึงข้างบนแล้วนะคะทุกคน วิวดีมาก ฝั่งนี้ก็จะเป็นทะเลนะคะทุกคน ทะเลตะวันตกนะ มันเหมือนมีแบบหมอกเหรอ ฝุ่นเหรอ มันมองเห็นไม่ค่อยชัดตรงนั้นจะเป็นพียางโดนะคะ ที่อยู่ตรงที่พักนาที่มองเห็นไกลๆ
Born, you're just a flower on your own, waiting for the sun to blossom, hoping to break through the storm.
จริงๆแล้วแซบยอนมันแปลว่ากึมซองหรือว่าดาวศุกร์นะคะ เหตุผลที่ที่นี่ ชื่อว่า Saebyeol oreum ก็เพราะว่าเขาบอกว่าโอรึมเนี้ย มันตั้งอยู่อย่างโดดเดี่ยวเหมือนกับ ดาวศุกร์ที่อยู่บนท้องฟ้ายามเย็นอะไรประมาณนี้ทุกคน เท่าที่อ่านมานะ ทุกคนตรงนู้นมีคาเฟ่ด้วยนะคะ ตรงนู้นคาเฟ่เซบิล คิดดูว่าจะไป คาเฟ่ดีไหมเพราะว่าร้อนมากตัวเนี้ย โห คน เห็นอีกาไหม ตัวใหญ่มาก
속담 말래.
นกดำมาแล้ว ตัวใหญ่มาก
속담 깜랑 럽 ไปลกให้หน่อย
ถ่ายรูปไปหน่อย
You gotta
สรุปเราจะไปคาเฟ่กันนะคะ เพราะว่าตอนนี้ร้อนมากแล้วก็ ยังไม่รู้ว่าจะไปไหนต่อดี จบแล้วกับการ ขึ้น Saebyeol oreum นะคะ จริงๆก็ สนุกดี เพราะว่าจริงๆแล้วนาเป็นคนชอบ ภูเขา มากกว่าทะเลด้วยมั้ง ถ้าขึ้นไปบนภูเขาอะไรเงี้ย มันก็จะมีพวก ดอกไม้เล็กๆ ต้นไม้อะไรอย่างเงี้ย ให้ดู ก็เลยชอบ แล้วมันเหมือนได้เห็นวิวแบบในมุมกว้างด้วย ทุกคนดูทางไปคาเฟ่ ฉันต้องขึ้นอีกกี่เนิน เหนื่อยแล้วนะเนี่ย
고구마의 제주도 사투리.
아, 진짜요?
어,
대박.
고구마가 여기 제주도에선 감 자야.
감 자 헷갈리겠다.
ตอนนี้มาถึงคาเฟ่แล้วรู้สึกค่อยยังชั่วหน่อย ข้างนอกร้อนมาก คาเฟ่ใหญ่มากแล้วก็ที่นั่งเยอะมากนะคะ ตอนนี้นายอยู่ชั้น2แต่ว่าต้องลองชิมก่อนว่าขนมอร่อยไหม แต่กาแฟเฉยๆ Coffee มันอารมณ์แบบ dark roasting โอป้าชอบ dark roasting แต่นาเฉยๆ 당 떨어져
응.
지금. 진짜 여기 근처 그 버스 탈 수 있는 데 없나?
오케이.
ไม่อร่อยอ่ะ มันไม่ได้รสของ butter อะไรเลยอะ 오래 자고 있어요. <laughs> 안녕. 뭐 하고 있어? 지루해? 오래 간식 줄까? 오래야, 간식 줄게. 어디 있어?
여기 있어. 어떠? <laughs>
<laughs> 아이고.
원래 앉아. 어, 잠시만.
오래, 오래.
잠시만 기다려, 기다려, 기다려.
기다려.
줄게, 줄게. 다 먹었어? 아, 오케이.
<laughs> 나도 줄게. 아, 이슈.
귀여워.
응.